ครับสวัสดีครับพบกับช่องอุ๊บยา Channel เดินเลยค่ะท่านลูกค้าเจ้าขาเดินมาเลยค่ะไม่เป็นไรค่ะสวัสดีนะครับพบกับช่องอุ๊บวิริยะ Channel นะวันนี้มาเจอกันแล้วล่ะค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านนี่กี้ส้มตำนะครับหลังน้อมจิตพลาซ่าบางกะปิ เป็นอะไรไอชาติ
เปล่า
ทำไมไม่ถ่ายคนละคะ
ก็บอก
เหรอ
โอเคได้อ่ะ
วันนี้เราอยู่กันที่ร้านสองผัวเมียดูโอที่ทำกับข้าวอร่อยมากที่สุดในย่านบางกะปิและก็ถูกที่สุดวันนี้ร่าเริงยิ้มกันดีนะปกติมาจะนั่งงับนั่งงอแสดงว่าเมื่อคืนไม่ได้นอนกอดกันเมื่อคืนนอนกอดกันใช่ไหมคะ
กอดทุกคืน
อ่ะนี่มีอะไรบ้างมาดูเลยค่ะนี่ปลาดุกตัวโตๆนะครับตัวละเท่าไหร่40 บาท
40 บาท
นี่ไก่50 บาทนะครับนี่
ได้
มีเห็ดสารพัดเห็ดเลยนะครับดูสิโอ้นับเงินใหญ่เลยดูสิวันนี้อ่ะมาเลยค่ะเรามาทำอะไรกันมาดูเลยนะคะกี้ส้มตำนะครับหลังน้อมจิตพลาซ่าบางกะปิเปิดแต่เช้าถึงมืดเลยค่ะไม่มีวันหยุดวันราชการเปิดสดทุกวันนะคะวันนี้เรากับเมนูพิเศษนะครับ ผัดกะเพราหมูยอมาจากคำฟอร์มเชียงใหม่ แฟนคลับส่งมาฮะเป็นนางสาวเชียงใหม่ส่งมาให้พี่อุ๊บเยอะเลยวนัสนันอร่อยมากผัดกะเพราหมูยอนะครับของพี่อุ๊บจะต้องมีใส่ถั่วฝักยาวนะครับจะต้องนี่โหระพาเน้นๆใบใหญ่ๆเคืองๆโตๆนี่เท่าหัวแม่มือเลยค่ะ <laughs> นี่มันอะไรนะคะคุณชาติขายิ้มเลยนี่พริก ไม่หมดนะคะเพราะไม่ชอบเผ็ดแล้วก็กระเทียมไม่มีประโยชน์นะคะเหมาะสำหรับเวลาผู้ชาย เวลามันเหี่ยวมันเฉากินกระเทียมไปเยอะเขาบอกมันจะชูชันแข็งแรง <laughs> มาเลยกี้จุดไฟได้เลยค่ะโอ้ยเซ็กซี่มากบ้านท้ายเหรอคะนึกว่าวงเวียนใหญ่ <laughs> ส่วนวันนี้ดูกี้เซ็กซี่มากเลยอะเป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ไม่เคยเห็นนางใส่ขาสั้นเลยวันนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นคะวันนี้ฝนฟ้าถึงตกใหญ่นะ
ขึมเลย
<laughs> อ่ะมาทำกันเลยนะครับตามเข้ามาเลยกี้ช่วยพี่อุ้มช่วย กี้ช่วยพี่ มาเลยอาจจะไม่ใส่น้ำตาล เมื่อกี้ใครส่งนะเมื่อกี้ใส่นี่ก่อน เปิดไฟยังคะ นี่ต้องผัดอันนี้ก่อนค่ะกระเทียมกับพริกขี้หนู แค่นี้พอนะ ได้ไหม มันเผ็ด เราไม่กินเผ็ด
ไม่กินเผ็ดก็ใส่เผ็ด
มาเลย
เร่งแก๊สด้วย
ขอไอ้นั่นค่ะขอไอ้นั่นขออะไรนะเขาเรียกหมูยอ
ขอไอ้นั่นไอ้นั่นอะไรไอ้นั่นนะ
นี่นะผัดกับข้าวต้องเคาะกระทะแดงๆถึงจะอร่อยนะคะถ่ายหน้าคนที่คะหน้าคนบ้างค่ะ กี้ขา กี้ กี้เดี๋ยวตักข้าวให้พี่นะจานหนึ่ง นี่ผัดให้มันหอมๆนะครับพี่อุ๊บจะไม่ชอบกินเผ็ดเท่าไหร่นะครับใครอยากเผ็ดก็เติมไปนะครับที่นี่ร้านแม็กกี้ร้านคุณกี้ร้านนางกี้ นี่หมูยอจากเชียงใหม่นะครับ
อ่ะใส่หมูยอเข้าไป
หมูยอนี่เอามาทำได้สารพัดนะลาบหมูยอก็ได้
ต้มยำหมูยอได้ปะ
ได้ นี่ผัดเข้าไปผัดเข้าไปผัดเข้าไปไฟมันอ่อนเปล่าวะ ผัดเข้าไปค่ะผัดเข้าไปค่ะ
เร่งแก๊สด้วย
เมื่อกี้ขายพี่ขอถ้วยหน่อยค่ะขอถ้วยหน่อยนะ
ถั่วใส่เป็นผักเลย
เร่งตรงไหนอะเร่งให้เขาหน่อย
โอ้โห ต้องให้ผู้ช่วย
<laughs> ทำสารพัด
ทำทุกอย่างใช่ไหมเนี่ย
ทำทุกอย่างหัวดีเด่นแห่งชาติ
จ้าคน
น้ำมันหอย
หอยอยู่นี่
น้ำมันหอยนี่ น้ำตาลไม่ใส่ใส่ข้าวคั่วไหม
แล้วแต่
นี่ผัดกะเพราหมูยอนะครับบายพี่อุ๊บนะครับหมูยอจากเชียงใหม่ไปขับส่งมานะครับวันนี้อยากกินหมูยอมากเขาบอกกะเพราหมูยอมันเป็นอาหารเมนูที่อร่อยมากไอ้ซีอิ๊วดำเขาใส่ นี่ขนาดไม่เผ็ดนะคะ นี่ต้องใส่ซีอิ๊วดำค่ะจะเพิ่มสีสันให้สวย
ไม่ออกดำก็ออกสีชมพูแล้วทีนี้
นั่นมันหำแล้วค่ะ เร่งเลยใช่ไหมเร่งใช่ไหม
ได้แล้ว
ใส่ได้นะสุกยังใส่นะปุ๊บ เดี๋ยวนะคะแม็กกี้ขา เอ๊ะที่ใส่เอ๊ะพี่ยังไม่ใส่เลยนี่
รสนัว
รสนัวไหนเนี่ยนี่เหรอใช่ไหม
ใช่รสนัว
รสนัวไอ้นั่นไม่ใส่นะ
อะไรอ่ะ
น้ำตาลเขาไม่ใส่นะ
ไม่กินก็ไม่ใส่ ใบกะเพราอะไรนะ
ขอดำอีกหน่อยได้ไหม
ต้ม
ไอ้กะเพราใส่มา
โอ้ยขมักเขม้นมากเลยนะเนี่ย
ต้องขอน้ำอีกหน่อยนะ
ฝ่ายตรงนั้นเล็กเนบ ทำกับข้าวหรือว่าพังร้านเนี่ย
พี่บอกตายแล้ว ใส่แล้วใส่แล้วใส่แล้วกี้ เต็งตั้งข้าวเลยนะใส่ข้าว ไปเลยนะไปเลยไปเลยไปยกข้าวมาเลยมาไปถ่ายอยู่ฝั่งนู้นโอ้ยเหนื่อยจังเลยกว่าจะได้กินมาเลยค่ะเป็นไงฝีมือพี่เป็นไง
ดูสิ
นี่เคยกินไหม แอบชำเลืองมีการชำเลืองเขาเรียกว่า นี่ โอ้ยโอ้ย หม้อล่วงไอ้นั่นล่วง โอ้ยเดี๋ยวแห้งๆนะคะเราแห้งๆนี่เห็นไหม เคาะ
กระเด็น
อยู่นี่อ่ะมา โอ้ย ช้อนอยู่ไหนตัวเอง
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
มันลืมใส่ไหนเปล่าเมื่อวานไปตำส้มตำก่อนแล้วก็ลืมใส่นี่อ่ะมา จะไม่ชอบหวานก็จะไม่ใส่น้ำตาลนะครับ โอ้ย <laughs> เป็นไงบ้าง
ร้อนไหม
อร่อยมากเลย มันหวานธรรมชาติหวานซีอิ๊วอร่อยมากๆเลยครับ เป็นเมนูที่พี่ชอบกินมากมันอร่อยมาก หมูยอเรามาดัดแปลงทำลาบทำผัดกะเพราทำได้สารพัดพะแนงหมูยอก็ได้อย่าลืมนะครับ ร้านกี้ส้มตำหลังพลาซ่าน้อมจิตพลาซ่าบางกะปินะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพี่อุ๊บกับช่องอุ๊บวิริยะ ชาแนลฮะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนี่ ผัดหมูยอกะเพราใส่ถั่วฝักยาว
ยังไม่ได้นาที